สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ผมทดลองแล้วผมก็อัดไป สองสาม วิดีโอแล้ว ถามว่าผมอะวันนี้ผมจะเปลี่ยนค่า Vox ใหม่นะครับ ผมไปที่หน้าห้อง Echo ครับ นะผมยังไม่ได้เปิด Vox นะ นี่คือยังไม่เปิดนะครับ วิดีโอมันอาจจะมัวหน่อยนะ ไม่เปิดนะครับ ท่านที่เคยสั่งกล่องผมไป ไปทำตามผมก็ได้ แล้วก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมเองก็ได้นะ ของผมไม่ fix นะ ท่านไปปรับแต่งเองนะครับ ท่านไปที่จุดสามจุดครับ ไปที่ตัวเลือกครับ นะครับ โอเค เลื่อนขึ้นไปนะ ไปที่ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ แล้วก็ปุ่ม Vox ครับ นะ โอเคนะครับ ผมตั้งไว้ที่ปานกลางนะ ตรงนี้ตรงปานกลางสองแถวนี้ปานกลางเลยนะครับ ปานกลางนะครับ ส่วนเวลากระตุ้น Vox ผมตั้งไว้ที่สองร้อย หนึ่งร้อย ก่อนเดิมเนี่ยผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยบนพันล่าง ผมเปลี่ยนเป็นสองร้อยบน ร้อยล่าง ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่สูง ผมไม่ได้ตั้งปานกลางนี่ผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมตาม step นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมผมตั้งแบบนี้นะครับ ท่านลองดูนะครับ ถ้าท่านเปิด Vox นะ ปกติเนี่ย เวลาเราเคาะอะไร เวลาเราเคาะโต๊ะ ที่มันใกล้ๆนะครับ หน้าจอเนี่ย มันจะ Vox ไปเลย นะครับ นี่คือการไม่ให้มัน Vox ไปก่อนเองนะครับ เนี่ย มันไม่ได้กดไม่ได้วิ่งเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาหน้าจอผม test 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 ผมเอาปากผมไปพูด มันก็ยังไม่ไปเลยนะนะครับ ก็ฝากนะครับ เราไปตั้งกันดูนะ แล้วส่วนค่าวิทยุก็ระดับสี่ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเป็นตั้งให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะครับนะ ลองดูนะนะ ประมาณนี้นะครับนะ การตั้ง Vox แบบใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับ ก็คือให้มันเพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรแล้วมันกด Vox ไปเองนะครับ ล็อกมันเพื่อให้มันต้องมีอะไรมาสัมผัสจริงๆ เข้าใกล้จริงๆ มันถึงจะ on แล้วกดคีย์ไปให้ เพื่อการวิทยุเนี่ยกดคีย์แล้วส่งไปเองนะครับ ส่วนวิทยุเนี่ยท่านก็ต้องพยายามจะเข้าโทนไว้ อย่าให้มันเสียงอื่นมารบกวนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดคีย์ส่วนภายนอกท่านตั้งตามนี้ผมคิดว่าได้นะครับ โอเค แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ชมกันต่อนะครับสำหรับร้อยตำรวจเอกวุฒิไกรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ สั่งกล่องเล็กมานะครับ โอเคนะ คือนะครับเวลาพี่เปิดมาหน้าห้องตัวของ Zello นะครับ มาหน้าห้องห้อง test E C H O นะ พี่ไปที่จุดสามจุดครับ กดตัวเลือกครับ นะครับ ไปที่ปุ่มกดเพื่อพูดครับ นะไปที่เมนู Vox ครับ นะครับถ้าไม่เปิดพี่ก็ต้องเปิดที่เป็นสีฟ้านะครับนะสีฟ้านะส่วนระดับของผมนี่ครับความไวของ Vox การตั้งค่า Vox ผมอยู่ที่ปานกลางนะพี่นะ ทุกอย่างปานกลางข้างบนนะครับส่วนตั้งค่าเวลากระตุ้น Vox นะครับผมข้างล่างเนี้ยปกติผมอะให้ตั้งหนึ่งร้อยข้างล่าง หนึ่งพัน ผมเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นข้างล่างข้างบนสองร้อยข้างล่างหนึ่งร้อยนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้นะเวลาพี่ไปครับพี่ก็ไปตั้งให้มันสมดุลกับเครื่องพี่ถามว่าทำไมผมถึงตั้งสองร้อย หนึ่งร้อยเพราะที่ผมทดสอบมาค่อนข้างบ่อยแล้วเนี่ย เอ่อร้อยหนึ่งก็โอเคแล้วแต่ผมต้องการกระตุ้นให้มันเร็วขึ้นหน่อยแต่เวลาตัดอ่ะเนี่ย เนี่ยเพื่อปิด Vox อ่ะเวลากระตุ้นเพื่อปิด Vox เนี่ย ปกติผมตั้งพันหนึ่งผมจะให้มันปิดแค่ประมาณร้อยมิลลิวิร้อยมิลลิวินาทีก็คือตั้งแค่ร้อยเดียวพอมันจะตัดเร็วขึ้นแต่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ย มันตัดเร็วไปพี่ก็ไปตั้งสองร้อยก็ได้ไปตั้งสามร้อยก็ได้ข้างบนพี่ตั้งให้มันเร่งก็อาจจะเป็นสองร้อย ห้าร้อย เอ่อหนึ่งเอ่อหนึ่งร้อย ห้าร้อยก็ได้สำหรับผมนี่คือสองร้อย หนึ่งร้อยนะครับตอนนี้พี่จะเลื่อนให้มาสูงก็ได้นะเลื่อนแบบนี้ก็ได้ให้สูงเลยข้างบนให้เท่ากันเลยนะครับนะ สูงก็ได้หรือพี่จะเลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะมันอยู่ที่โทรศัพท์ของพี่นะครับที่พี่เอาไปนะที่พี่ต้องไปทดลองแล้วก็ตั้งค่าโทรศัพท์ของพี่เองนะครับนะทุกคนเนี่ยนะครับที่ดู YouTube ผมอยู่นะครับก็ต้องไปตั้งค่าเซตค่าในโทรศัพท์ของตัวเองได้คือกล่องผมอะ่ะ มันเป็นแค่สะพานเชื่อมต่อระหว่างวิทยุกับโทรศัพท์โทรศัพท์วิทยุ มันไม่ได้ตั้งค่าเซตอะไรมาให้ครับคุณต้องไปตั้งค่าเอาเองนะครับ สมดุลของโทรศัพท์แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันวิทยุก็เหมือนกันมีเปิด Vox แล้วก็มีค่าหนึ่งค่าสองค่าสามค่าสี่ถึงค่าแปดก็ต้องไปตั้งเองว่าจะตั้งค่าไหน นะครับให้มันสมดุลกับการเปิดและการใช้งานที่มันไม่กระแทก Vox เองไม่ทำงานเองเนี่ยครับนะครับก็ฝากทุกท่านที่ดูติดตามอยู่นะครับก็ไปตั้งค่าตามผมก็ได้หรือไปทดลองให้ปรับนะปรับได้เลยครับมันไม่เสียหายนะครับไปทดลองทำดูนะครับนะของคุณร้อยตำรวจเอกวุฒิไกรอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับก็ระนองนะครับระยองระนองนะครับก็จะได้เดี๋ยวผมแพ็คของส่งให้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมทดลองแล้วผมก็อัดไป สองสาม วิดีโอแล้วถามว่า ผมอะวันนี้ผมจะเปลี่ยนค่า Vox ใหม่นะครับผมไปที่หน้าห้อง Echo ครับ นะผมยังไม่ได้เปิด Vox นะนี่คือยังไม่เปิดนะครับ วิดีโอมันอาจจะมัวหน่อยนะไม่เปิดนะครับท่านที่เคยสั่งกล่องผมไป ไปทำตามผมก็ได้แล้วก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมเองก็ได้นะของผมไม่ฟิกนะท่านไปปรับแต่งเองนะครับท่านไปที่จุดสามจุดครับ ไปที่ตัวเลือกครับ นะครับโอเคเลื่อนขึ้นไปนะ ไปที่ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ แล้วก็ปุ่ม Vox ครับ นะโอเคนะครับ ผมตั้งไว้ที่ปานกลางนะ ตรงนี้ตรงปานกลางสองแถวนี้ปานกลางเลยนะครับ ปานกลางนะครับ ส่วนเวลากระตุ้น Vox ผมตั้งไว้ที่สองร้อย หนึ่งร้อย ก่อนเดิมเนี่ยผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยบนพันล่าง ผมเปลี่ยนเป็นสองร้อยบน ร้อยล่าง ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่สูง ผมไม่ได้ตั้งปานกลางนี่ผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมตาม step นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมผมตั้งแบบนี้นะครับ ท่านลองดูนะครับ ถ้าท่านเปิด Vox นะ ปกติเนี่ย เวลาเราเคาะอะไร เวลาเราเคาะโต๊ะ ที่มันใกล้ๆนะครับ หน้าจอเนี่ย มันจะ Vox ไปเลย นะครับ นี่คือการไม่ให้มัน Vox ไปก่อนเองนะครับ เนี่ย มันไม่ได้กดไม่ได้วิ่งเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาหน้าจอผม test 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 ผมเอาปากผมไปพูด มันก็ยังไม่ไปเลยนะนะครับ ก็ฝากนะครับ เราไปตั้งกันดูนะ แล้วส่วนค่าวิทยุก็ระดับสี่ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเป็นตั้งให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะครับนะ ลองดูนะนะ ประมาณนี้นะครับนะ การตั้ง Vox แบบใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับ ก็คือให้มันเพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรแล้วมันกด Vox ไปเองนะครับ ล็อกมันเพื่อให้มันต้องมีอะไรมาสัมผัสจริงๆ เข้าใกล้จริงๆ มันถึงจะ on แล้วกดคีย์ไปให้ เพื่อการวิทยุเนี่ยกดคีย์แล้วส่งไปเองนะครับ ส่วนวิทยุเนี่ยท่านก็ต้องพยายามจะเข้าโทนไว้ อย่าให้มันเสียงอื่นมารบกวนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดคีย์ส่วนภายนอกท่านตั้งตามนี้ผมคิดว่าได้นะครับ โอเค แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ